นี่หลอนไปอดตายอยากมาจากไหน ทางบ้านเธอน่ะไม่สอนมารยาทบนโต๊ะอาหารบ้างเหรอ
เท่าไหร่
ฮะ
เงินเนี่ยพอไหม
คุณจะบ้าเหรอฉันไม่ได้ขายตัวนะ
เท่าไหร่
ฮะ
เงินเนี่ยพอไหม
คุณจะบ้าเหรอฉันไม่ได้ขายตัวนะ
ฉันก็ไม่ได้ว่าเธอขายตัว
อ้าว แล้วมาถามค่าตัวฉันทำไมอ่ะ
จะเอาไม่เอา
<laughs> เงินน่ะฉันก็อยากได้แต่ว่าถึงฉันจะเป็นขอทานฉันก็ไม่นอนกับใครแลกเงินนะ
ฉันไม่ได้เธอมานอนกับฉันเงินเนี่ยฉันจ้างเธอแต่เธอต้องทำงานบางอย่างให้ฉัน
จ้างฉันเหรอ งานอะไรอ่ะ
มาเป็นแฟนฉันหนึ่งวัน
ฮะเป็นแฟน
ใช่ มาเป็นแฟนแค่วันเดียวกับเงินขนาดเนี้ย ถ้าเธอไม่ทำงั้นฉันจะไปจ้างคนอื่น
โอ้ ทำจ้ะทำ
ดีงั้นขึ้นรถ
จะจะพาฉันไปไหนอ่ะ
ฉันก็จะพาเธอไปแปลงโฉมก่อนเจอแม่ฉันสิไม่ต้องถามมากนะขึ้นรถ
แล้วมันเปิดยังไงอ่ะ
เธอนี่นะ ขึ้นรถ
คุณป้าคะ เมื่อไหร่พี่เก่งลูกชายคุณป้าจะมาสักทีคะเนี่ยนี่พวกเรารอนานมากแล้วนะคะ
ใจเย็นๆสิหนูป๊อป ยังไงอะตะเก่งก็ต้องมา
ไม่ใช่ว่าจะเทหนูเหมือนคราวที่แล้วนะคะคุณป้า
ไม่มีทางหรอกถ้ารอบเนี้ยตาเก่งอะไม่ทำตามคำสั่งของป้าตาเก่งกับป้าได้เห็นดีกันแน่นอน
เฮ้ย คุณป้า นั่น ใช่รถพี่เก่งไหมคะ
ใช่จริงๆด้วย
เย้ ดีใจจังเลยอ่ะพี่เก่งมาแล้วค่ะ
<laughs>
ตาเก่งแม่ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
นี่หวานแฟนผมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
แฟน แฟนเหรอแกไปมีแฟนมาตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิแล้วป๊อปล่ะคะคุณป้าแบบเนี้ยป๊อปไม่ยอมนะคะคุณป้าต้องจัดการให้ป๊อปเดี๋ยวนี้
น้องป๊อปคะ พี่คงแต่งงานกับน้องป๊อปไม่ได้หรอกนะคะ น้องป๊อปก็เห็นว่าพี่มีแฟนแล้ว
ไม่จริงอ่ะ ป๊อปไม่เชื่อ
ตาเก่งแกโกหกแม่ใช่ไหมแกมาตบตาแม่ไม่ได้หรอก นี่หล่อนลูกชายฉันไปจ้างหล่อนมาเป็นแฟนให้โกหกฉันใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ
นี่ หล่อนมีพิรุธนะยะ
พี่รถอะไรไม่มี
นี่คุณ พอได้แล้ว ถ้าแผนผมพังคุณอดได้ค่าตัวแน่นอน
ตาเก่งแกไม่ต้องหลอกแม่หรอกดูยังไงก็รู้ว่าแกไม่ใช่แฟนกันจริงๆ
แต่คุณแม่ครับ พวกเราสองคนเป็นแฟนกันจริงๆนะครับ
ถ้าเป็นแฟนกันจริงๆก็ต้องพิสูจน์
พิสูจน์ยังไงล่ะครับคุณแม่
งั้นแบบนี้ไหมคะ เป็นไงบ้างคะแบบเนี้ย
หืม หนูป๊อปเราเข้าไปข้างในกันเถอะ บัตรสีบัตรเถลิง
โอ้ยคุณ คุณ
อ่ะฮะ
เมื่อกี้ฉันขอโทษนะที่ฉวยโอกาส พอดีฉันกลัวไม่เนียนแล้วไม่ได้ค่าตัว แต่ว่าแม่คุณกับผู้หญิงคนนั้นน่าจะเชื่อแล้วนะ
เออ เออ งั้นเราเข้าในนั้นกันเถอะ
นี่ครับผม ขอบคุณครับ สั่งอะไรเพิ่มสั่งได้นะครับ
ขอน้ำส้มค่ะ
ได้ครับ
ว้าว อาหารน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย
นี่หลอนตายอดตายอยากมาจากไหน ทางบ้านเธอน่ะไม่สอนมารยาทบนโต๊ะอาหารบ้างเหรอ
หนูขอโทษค่ะอ่ะงั้นหนูป้อน
นี่คุณ
อ้าว มารยาทบนโต๊ะอาหารไม่ใช่ต้องป้อนเหรอคะ
นี่หล่อน ไม่ทราบว่าเกิดและโตมาจากไหนอะถึงไม่รู้ว่ามารยาทบนโต๊ะอาหารเนี่ยมันคืออะไร แล้วดูสิ กินตะกะตะกามเหมือนคนไม่เคยกินมาก่อน นี่อะไรโดนใจพี่เก่งอะคะถึงไปคว้าผู้หญิงแบบนี้มาเป็นแฟนอะ
ทำไม อิจฉาดีเราอะ
คนอย่างฉันเนี่ยนะจะไปอิจฉาคนอย่างแกอะ แกมีอะไรให้ฉันอิจฉาหรอ
น้องป๊อป ใจเย็นสิครับ
พี่เก่งคะ พี่เก่งเนี่ยก็คอยห้ามแฟนตัวเองบ้างนะคะ ให้ระวังปากไว้บ้าง ดูจากคำพูดคำจาแล้วเนี่ย เหมือนไม่มีการศึกษา
โห แรงอะ
พอกันสักทีค่ะคุณป้า ทำแบบนี้มันหยามหน้ากันเกินไปนะคะ
ใจเย็นนะหนูป๊อป
ไม่ยงไม่เย็นแล้วค่ะ ป๊อปจะไม่ทนแล้วค่ะคุณป้า สงสัยครอบครัวของเราเนี่ยคงจะไม่ได้ดองกันแล้วค่ะ งั้นป๊อปขอตัวลานะคะ สวัสดีค่ะ
หืมตะเก่งเห็นไหมหนูป๊อปอ่ะเขาจะไม่ดองกับเราแล้ว
แต่คุณแม่ครับ คุณแม่ก็รู้อยู่แล้วนี่ครับว่าผมไม่ได้อยากแต่งงานกับน้องป๊อป และอีกอย่างตอนนี้ผมก็มีแฟนอยู่แล้วด้วย
ให้มันจริงเถอะ ถ้าแม่รู้ว่าแกตบตาแม่ระวังก็แล้วกัน
ขอบคุณครับ
อืม ไปกันหมดเลยอ่ะ
อืม
งั้นอาหารพวกนี้ ฉันขอแล้วกันนะ
อืมน่าจะคุณเลย วันนี้ขอบใจเธอมากนะที่มาช่วยฉัน
ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกก็บอกได้นะคุณ
อืมว่าแต่เธอเหอะ ได้เงินค่าจ้างไปแล้วจะเลิกเป็นขอทานหรือเปล่าเนี่ย
ก็คงอย่างนั้นแหละได้เงินมาตั้งเยอะฉันว่าฉันน่าจะไปตั้งต้นทำอะไรได้อะ
ไปเดี๋ยวฉันไปส่ง
โอ๊ย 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 คุณฉันขอโทษอะ
สองรอบแล้วนะคุณ
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
โอ้
อุ้ย นี่คุณเลือดไหลนี่
เอ้ยนี่คุณ ทำอะไรเนี่ย
อยู่เฉยๆเถอะนะ
เออเสร็จแล้วก็ไปกันเถอะ
อ้าว ทิ้งฉันเฉยเลย
นี่คุณรัดเข็มขัดสิ
นี่คุณ
นี่คุณ คุณพูดก่อนสิ
ไม่เป็นไรงั้นคุณพูดก่อนเลย
คุณนั่นแหละพูดก่อน
อุ๊ยนี่คุณเป็นอะไรเนี่ย แปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
แปลกตรงไหนไม่เห็นแปลกสักหน่อยเลย
ก็แปลกตั้งแต่ตอนที่เราจูบกันโดยไม่ตั้งใจไง โอ้โหทำอย่างนั้นไม่เคยจูบกับใครอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ หรือว่า จูบแรกเหรอ
เปล่านี่คุณ
เฮ้ย หน้าแดงด้วยอ่ะอย่าบอกนะว่าเขินเหรอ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 
นี่คุณหยุดเลย พอได้ละ
ฉันเลิกรอแล้วก็ได้
นั่งดีๆ
ก็ออกรถสิ ขอบคุณมากนะคุณแต่ตรงนี้ไม่มีแม่คุณอยู่ไม่ต้องเปิดให้ก็ได้
เอาเถอะน่าลงมา
ขอบคุณนะที่มาส่ง
อืม
งั้นฉันไปแล้วนะ
อือฮึ นี่คุณ
ว่าไง
เรา ยังจะได้เจอกันอยู่ไหม
แล้วคุณยังอยากเจอฉันหรือเปล่าล่ะ
อืม ผมก็ยังอยากเจอคุณอยู่นะ
อยากเจอก็มาหาสิใครห้าม
อืม งั้นผมมาหาคุณทุกวันเลยได้ไหม
ตามใจ